สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องปายหมดสุผู้สุคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเงิน Channel ด้วยนะคะ วันนี้ก็มากินลูกชิ้นนั่นเองนะทุกคน ก็นี่เนาะ วันนี้ก็ว่าจะไม่กินข้าวเย็นเนาะทุกคน ก็เลยเจ้านายไปข้างนอกก็ซื้อลูกชิ้นมาฝาก ก็เลยกินข้าวเย็นนั่นเองเนาะทุกคน อันนี้ก็คือจะเป็นลาบไก่เนาะทุกคน อันนี้ลาบไก่เนาะ แต่เยอะอยู่ แต่เอามากินแค่นี้นั่นเอง มา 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 กินข้าวเย็นด้วยกันค่ะ ผักก็มีเนาะทุกคน แต่ว่าไม่ได้เอามานั่นเอง ลาบไก่อีสานบ้านเฮานั่นเอง อร่อยมากเลยค่ะ ลูกชิ้นเจ้านี้อร่อยมากค่ะทุกคน น้ำจิ้มลูกชิ้นอร่อยทุกอย่าง เราชอบลูกชิ้นปลา กินอย่างไม่มองกล้องเลยทุกคน เสียดายไม่ได้เอาผักนะคะทุกคน ผักมีแต่ไม่ได้ล้างเอา แค่นี้ก็กินไม่หมดแล้วค่ะ อิ่มแล้ว ลูกชิ้นหมู หนูไม่ค่อยชอบค่ะ หนูชอบเป็นลูกชิ้นปลา หรือว่าลูกชิ้นแป้งแดงๆ อันนี้เป็นลูกชิ้นหมู แต่หนูไม่ค่อยชอบอ่ะ คลุกพริกแห้งเนาะ ตำพริกแห้ง แสบมือ อิ่มแล้วทุกคน กินไม่หมด ยังเหลือสองไม้ กินไม่หมดค่ะ อิ่มมากนะ ยังเหลือสองไม้เนาะทุกคน ก็กินไม่หมดจริงๆ เนาะ อิ่มแล้วเนาะ เพราะว่ากินข้าวเย็นประมาณ 3 โมงเย็น ใกล้เกือบๆ เนาะทุกคน ก็ประมาณบ่ายครึ่งๆ เกือบๆ อ่ะ ก็เลยยังอิ่มอยู่ ก็เลยกินไม่หมด ปกติน่ะ หนูน่ะจะเป็นคนกินเยอะอยู่แล้วเนาะ แต่อันนี้นะคือยังอิ่มอยู่เนาะ ก็เลยแบบมาทักทายตอนเย็นเนาะทุกคน ก็กลัว FC จะลืมเนาะ ก็ FC เก่า FC ใหม่เนาะ ก็ไม่ลืมนะคะทุกคน ก็นัก FC ที่น่ารักทุกคนเนาะ ก็อยู่ด้วยกันไปนานๆ นะคะทุกคน ก็ให้กดติดตามเราไว้เนาะ เดี๋ยววันไหนกลับบ้านเดี๋ยวจะกินซอยจุ๊กับคุณพ่อเนาะทุกคนเนาะ อันนี้คือแบบเรายังไม่ได้กลับบ้านเลยเนาะทุกคน ก็ดูหนูไปก่อนเนาะทุกคน จะพาวเบอร์กันเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้กะมากินลูกชิ้นกับ ลาบไก่นั่นเอง ก็สำหรับคลิปนี้กะสิขอตัวลาไปก่อนเนาะทุกคน ก็อย่าลืมเข้ามากดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้หนูทำคลิปต่อๆ ไปนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้หนูกะสิขอตัวลาไปก่อนเนาะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย